สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณวีระ หลงสมบุญ ท่านได้เขียนบทความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ทุกอย่างสงบ เหลือแค่มีฝ่ายดิ้น ตอนนี้การนำเรื่องเวลาหายตัวของเด็กได้รับการสานต่ออย่างละเอียดยิบ มีหลักฐานยืนยันหลายส่วนตรงกัน จะไม่ตรงก็แค่เวลาของตำรวจที่กำหนดไว้ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งไม่มีผลอะไร เพราะชาวบ้านพื้นที่รวมทั้งฝ่ายแม่เด็กก็ยึดตามเวลาก่อน เก้าโมงเช้า ดังนั้นคดีก็ต้องจบเพียงลุงพลมาอุ้มหลาน ซึ่งแน่ชัดว่าลุงไม่ได้มาจริงๆ เมื่อจบอยู่ตรงนี้ เรื่องอื่นๆ เช่นเส้นผมป้า ย่อมไม่ลอยไปตกพอดีเป๊ะ บนเขาข้างร่างเด็ก แถมมีตำรวจตาดีมองเห็น การเน้นหนักเรื่องเวลาหายของเด็ก ทำให้อีกฝ่ายจมอยู่ในพิรุธ หกถึงเจ็ด คน แบบพูดไม่ออก การทำงานของทนายใหม่กับมาดามที่ล้วงข้อมูลลับของฝ่ายนี้ได้หมด รวมทั้งมีภาพเจ้าหน้าที่ร่วมบนเขา ในนิทานนายซอและยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงหลายคนที่ช่วยกันพูดเรื่องนี้ ถึงกับทำให้อีกฝ่ายร้อนตัวมาก แต่ไม่กล้ามาพูดต่อปากต่อคำ ได้แต่แอบเต้นไม่ให้คนเห็น ทว่ามีเด็กชายตอเต่าคนหนึ่งออกอาการจึงกลบเกลื่อนด้วยการพูดเรื่องส่วนตัวในอดีตของลุงป้า แต่ไม่มีอะไรสำคัญเลย เพราะคนเราทุกคนมีเรื่องลับในอดีตทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก เด็กชายต่อเต่ายังอัดคลิปเสียงและเรื่องส่วนตัวของพ่อแม่ตัวเองมาวิจารณ์ ซึ่งไม่มีลูกคนใดทำกับพ่อแม่แบบนี้ แต่กลับมีผู้คนรวมทั้งมีตำรวจไปสรรเสริญเยินยอเด็กชายต่อเต่าว่าทำดีก็แปลกดี การหนีไม่ออกของฝ่ายนี้จำต้องเงียบ รอเวลาติดคุก เมื่อวันนั้นมาถึง ส่วนลิ้วล้อ ยูทูบ หลายคนที่กลับหลังหันไปหนุนฝ่ายเด็กชายต่อเต่า ก็รู้ตัวดีว่าคิดผิด กลับตัวไม่ทัน แต่ยังพยายามหาเรื่องไร้สาระ เอามาตีลุงป้า ขอยืมคำว่า เมิดคำสิเว้า จึงต้องพูดข้างๆคูๆด่าลุงไปวันๆ แต่ละคนใบหน้าจ๋อย ดูหมดราศีลง นี่แหละไปเข้าข้างฝ่ายกล่าวหาคนดี คือลุงป้าว่าทำผิด แม้ตอนนี้รู้ตัว แต่ยังดันทุลังตำหนิลุงป้า พลอยทำให้ตัวเองพากันหมองลงทุกวัน นี่ก็เป็นบทความของคุณวีระหลงสมบุญนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณวีระด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีชาวโลกโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายเลยค่ะ โดยกล่าวว่า ถูกต้องที่สุดค่ะท่านวีระ รอเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างจะถูกต้อง ความยุติธรรมที่มันควรจะเป็นค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า มันมีคนหนึ่งไลน์บอกว่ามั่นใจนักหนาค่ะท่าน มันหาว่าฝ่ายลุงมีหญิงคนหนึ่งเล่นของ และมีอะไรอีกเยอะแยะ เขาต่อจิ๊กซอว์ได้หมดแล้ว ดูมั่นจังค่ะท่าน แถมยังบอกมีคนร้ายไปข่มขู่เด็กต่อเต่า แต่เขาส่งคนไปดูแลความปลอดภัยค่ะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร พูดออกสื่อ ถ้าไม่จริง มันจะอายไหมคะท่าน มันจะยืนในสังคมยังไง ท่านต่อมากล่าวว่า จะนั่งมองและให้กำลังใจลุงป้า และผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลาย และภาวนาให้บทวิเคราะห์ของท่านวีระเป็นจริงด้วยเทิน ท่านต่อมากล่าวว่า พูดต่อครับ เรื่องเวลาน้องหาย ทำให้พวกมันดิ้น สุดท้ายก็จะจนมุม ผมไม่หยุดเล่นเรื่องนี้แน่นอนครับ จะพูดจนกว่าลุงจะหลุดพ้นคดี ขอบคุณข้อมูลต่างๆมากมายที่ส่งให้นะครับ มีประโยชน์มาก คิดดีทำดีต้องได้ดีครับ ท่านต่อมากล่าวว่า อยากรู้แต่ว่าความเป็นมาเป็นอย่างไร ทำไมเรื่องจึงกลายเป็นเรื่องสลับซับซ้อน เรื่องน่าจะง่าย แต่ทำไมตำรวจจึงหักมุม ท่านต่อมากล่าวว่า ปากก็ดำ หน้าก็ดำ ไอ้พวกขาเป๋ ยืนไม่นิ่ง สักวันก็ล้มไม่เป็นท่า เกียรติและศักดิ์ศรีหายไปหมด ท่านต่อมากล่าวว่า จริงอย่างที่ท่านวีระพูดมา ฝ่ายตรงข้าม หมดสง่าราศี ไม่มีราศีที่จะดูดีขึ้นเลย กรรมมันลงโทษแล้ว ร้อนรนตัวเองมาก วันๆ ออกมาพูดด่าฝ่ายลุงป้าอยู่ทุกวัน จะสร้างให้ทุกคนเกลียดชังลุง คนมันร้อนตัวมาก ไม่มีใครเชื่อคำพูดของพวกมันหรอก คนทั้งประเทศ เขาดู เขาติดตามมาโดยตลอด วินาทีแรกที่น้องหายตัวไป จนกลายเป็นศพ มันจะออกมาพูด มาด่า ก็ไม่มีใคร เขาเชื่อหรอกนะ เหตุการณ์ทุกอย่าง เขาดูออกว่า คนไหนตัวการ คนไหนไม่ใช่คนฆ่าน้อง เดี๋ยวทุกคนต้องรอดูว่า คนร้ายตัวจริงๆนั้นเป็นใคร ท่านต่อมากล่าวว่า เป็นอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่เกิดเรื่อง คิดมาตลอดว่า ลุงป้าไม่ได้ทำ อยากให้ลุงฟ้องร้อง เรื่องที่มาจับเข้าคุก ตอนนั้นมากเลย ท่านต่อมากล่าวว่า สาธุสาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านที่ช่วยสะสางคดี ยัดข้อหาให้ลุง ตกเป็นจำเลยของสังคม หมดข้อกังขาในเร็ววันค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความเจริญเจริญค่ะ สาธุ ฟ้ามีตา ช่วยนำพาคนที่ไม่ชอบความอยุติธรรม ในการซัดทอดนี้ แบบไม่มีความเป็นจริง เป็นธรรมต่อลุงป้า ให้กระจ่างใส เหมือนใจคุณนุ้ย มาดามปู่เจ้า ท่านวีระ ท่านชู หลายๆท่าน เอ่ยนามไม่ทั่ว ขอให้ท่านทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความเจริญก้าวหน้า สาธุ สาธุ รวยรวยเฮงเฮง งวดนี้แทงเลย รวย รวย และก็รวยค่ะ